ครับตอนนี้ เรากำลังเดินทางมาหอดโขงแล้วครับหอดเป้าหมายของเราแล้วครับ ตอนนี้กำลังย่างลงครับ สิไปนั่งเรือเรือเครื่อง ของหัวหน้าเพิ่น
นั่งหูเขาอยู่นอกปุ่มหูก็
ครับ ตอนนี้หัวหน้าเพิ่นกำลังยิงชิงช่อง นี่ครับเป้าหมายของเราครับผม เอาเรือของไฟสีแดงๆนะบ่ เขาวันเฮเด้อนะ โอแดงนะ
อืม อ๋อปวด
อืม
ปวดอยู่เขาออกเป็น
นี่ครับ เป้าหมายครับ คือหางดอนครับ ประกบกับดอกหัวดอนสาครับ ผมเคยมาตั้ง เคยมาตั้งแต่ ห้าปีหกปีครับกำลังสิมาครับปีนี้ครับ พอดี บ่าวขวานเพิ่นไปส่วนผม ครับ ครับมักเล่นก็หลาย เขาเพิ่นปลูกผักปลูกหญ้าเลยแหละมักเล่น ครับ กำลังลงเรือ ครับ ตอนนี้กำลังสิลงใช้เรือนะแดง ลำใด นั่น <laughs> ข้างโคกดิ โอ้โห ตายตายตาย เรือเพิ่นบ่ได้ขี่ตั้งโดน เอ้าลำนั่นบ่ โอ้ยบ่แม่นครับบ่แม่นลำนี้ลำนี้โอ้บ่แม่นเพิ่นเอาไปพาย โอ้ นี่ลำนี้ครับ โอ้ผักบัว ปลูกแบบธรรมชาติเลยเด้นี่ แบบบ่ได้รดน้ำเนาะ เสียหญ้าอย่างเดียว ครับตอนนี้เดี๋ยวสาน้ำเรือก่อนจะเข้า เดี๋ยวขออนุญาตสาน้ำเรือก่อนเด้อครับจะเข้า
แกหูหูเนี่ยเด้อ แกหูหู คือไม่หูฮัลโหลเลย
เรือตัวเขาก็เป็นลำ
นี่เลย
ฮะ
ก็คือลำเดียว
ก็น้อยเถอะ
น้อยมันก็คือลำง่ายหรือวันน้อย ที่มันนี่จะปีแล้วคือลำไหน
เล็กกว่านี้ใหญ่กว่านี้ดอก
เล็กนะ
อืม ตอนนี้กำลังซาน้ำ
เรื่องชื่อผมเอาเลยเละ เดี๋ยวเสียเขาแห้งบ่เอาเป็นโห ชื่อเหให้
หัวหน้าเพิ่นซาน้ำเรืออยู่ เดี๋ยวสิ เดี๋ยวสิเดินทางไปครับเป้าหมายของเรา เอา ขออนุญาตลงเรือกันเด้อครับ